คุณคุณรู้และสังเกตไหมว่า ทุกๆเรื่องราวที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะทุกข์สุข สมหวัง ผิดหวัง ดีใจ เสียใจ มันก็แค่ช่วงหนึ่งช่วงใดเท่านั้นเอง ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ไม่ได้คงทนถาวร มีแค่ชั่วครั้งชั่วคราว แป๊บๆเดี๋ยวก็เปลี่ยน เช่นหิว กินแล้วก็อิ่ม ไม่นานก็หิวอีก เหนื่อย บางครั้งทำงานหนัก บางครั้งนั่งเฉยๆก็เหนื่อย บางทีเหนื่อยใจ ก็พลอยให้กายเหนื่อยด้วย เราควรไม่ต้องยึดติดอะไรมากมาย เดี๋ยวทุกอย่างก็ผ่านไป ไม่มีใครจดจำอะไรได้ทั้งหมดหรอก ดี เลว นานๆไปคนล้มหายตายจากเดี๋ยวก็ลืมไปเอง สุขอยู่กับปัจจุบัน และก็เตรียมทุกข์ไว้ด้วย เพราะมันตัวเดียวกัน พูดเหมือนจะทำง่าย แต่มันก็ไม่ได้ยากเกินไป ทุกวันนี้โลกเปลี่ยน สังคมเปลี่ยน ธรรมชาติก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนผิดแปลกไป มันก็เปลี่ยนไปทุกอย่างนั่นแหละ ไม่มีอะไรคงทนอยู่ถาวรได้นานหรอก ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน เกิด แก่ เจ็บ แล้วก็ตาย ไม่มีใครอยู่เกินร้อยปีได้นานหรอก จงใช้ชีวิตให้มีความสุข